สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ารับชมช่องของไอ้ joe channel เลยครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวโจจะพาทุกคนมาอัปเดตร้านไก่ย่างบ้านนอกของไอ้โจครับตอนนี้สิเริ่มเฮ็ดเป็นแบบ ไม่อะแบบเก่าจะเป็นแบบลูกไผ่หยาแล้วตอนนี้ถึงมาเฮ็ดเป็นเสาปูนะผมแล้วก็สีเฮ็ดเป็นหลังคาสังกะสีเนาะ โอเคเราติดตามยาวๆไปครับสำหรับคนที่เข้ามารับชม joe channel นะครับผมไปฝากเป็นกำลังใจนะ ตอนนี้ครับก็ทำการขุดหลุมแล้วครับทุกคน ที่หลุม ลึกประมาณ50 เซน ไม่ต้องเอาลึกหลายเพราะว่าหินมันแก่นมันเมื่อย แค่นี้ก็สามารถตั้งเสาได้แล้วครับ เดี๋ยวเสาลงหลุมที่นี่ โอเคไปเดี๋ยวเฮ็ดเสาลงหลุมกันครับ
ผสมไม่ซื้อได้หรอ
บ่
ข่อยกดมันเสมอข่อยเลยปวดผสมไม่ได้
บ่
มันเกินเมตร
อ๋อ
ยกไปเหลียว
ตอนนี้ก็ทำการเอาเสาครับผมคืนตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเสา กำลังวัดความระดับความสูงอยู่ แล้วอย่างนี้ก็ที่เอาทำการเอาดินถม แล้วก็ หลังจากนั้นขึ้นโครงหลังคาครับผม
นี่บ่
หัวหน้าว่างมือฝนตก
หัวหน้าวางมือฝนตก
หัวหน้าพรว่างมือฝนตก
เฮ็ดมื้อนี้ล่ะมันยังเย็น
แต่ว่าฮ้อนอยู่
ใส่หมวกเด้อฝนเวียน จะเป็นหวัดอยู่เนาะ
พูด
ผมก็ยังไม่ใส่เลย
เอาพูด เอาแบบขึ้น แล้วไปดี
โอ้โห
ๆ
ง่ายอยู่มั้ง
เนี่ยมีแล้วมีอยู่ เอาดินเข้าไปใหม่ ดินแห้งเออ
เอาหินก็ได้ตัว พอไหม บ่อยู่
อยู่
ฮะ หินนี่ ยัดเข้าไป
จบอัน น้องเจ้าอยู่หน้าบ่
เออปล่อยเอาไว้นะแต่บ่เข้าบ้านแกหรอก
แม่นบ่แม่น
เป็นเขาเอาเลยบ้าง เนี่ยทำการถมดินแล้วครับทุกคนในฉากในมุมความลึกความหนาความบางไปเรียบร้อยแล้ว
ปล่อยมันลงนะ ตามที่มัน ไม่ตัวนี้มันตามลงน่ะ ตัวใหญ่ๆนี่
โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ครับขออนุญาตพ่อซ้ำนี่ครับผมเพราะสถานการณ์ บรรยากาศบ่อำนวยครับเพราะเมฆมันฝนมันตกบ่สามารถออกเชื่อมได้ครับผม ก็คือ มือนี้ก็สิเป็นตั้งเสาครับผมนะได้แค่ตั้งเสาเดี๋ยวมาติดตามมื้ออื่นต่อเลยกัน
100% หน่อยเปอร์เซ็นต์
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่2แล้วครับหลังจากที่เราเสา ขึ้นตั้ง ค่าแล้วตอนนี้ คือมันติดฝนมา2มื้อครับเพิ่งมาเริ่มเฮ็ด ตอนนี้ยกคานแล้ว คนนี่ เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่า ต่อจากนี้ไปสิออกมาแบบไหนก็คือส่งใหญ่อยู่จากมุมนี่นะ ใหญ่ครับเดี๋ยวต้องไปซื้อเหล็กมาเพิ่มอีกเพิ่นว่า อันนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอน สำคัญแล้วครับยิ่งสังกะสีครับผมเนาะพอขึ้นคานมันเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนู่น คานนู่น โอ้ใหญ่นึงว่าสิบ่ใหญ่ปานใดมันขึ้นใหญ่เถอะเปิดร้านค้าละ เปิดมินิมาร์ทได้เลยเด้นี่นะ แน่นอนครับ เรามาเบิ่งตอนใกล้เสร็จอีกรอบนึงครับตอนเอาสังกะสีขึ้นก่อน สำหรับตอนนี้ก็ขึ้นมุงหลังคาแล้วผมเป็นมุงสังกะสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มุงมาได้ครึ่งทางแล้ว ไอ้สินยืนคุมงานอยู่พุ่นน่ะ ก็มุ่งไปเครื่องข้างเลยเครื่อง ขอนจังหน่อยนึงหรอก นี่ใครค่ะ มาลง มันก็เสมอแล้ว
เลื่อนลงอ่ะ
อ๋อ นี่เหรอ
ไม่ถึงหรอก
บอขาดมันก็พอดีแหละประมาณนี้ ตอนนี้ก็ทำการมุงราคาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่เหตุการณ์สายครับผม เก็บด้านข้างกันสายกันครับ
มาสองแผ่น ตามกันมามันจะหัก
กระบวนการสายของเราครับเสร็จใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนี่ เหลือทั้งสี่สองสามแผ่นครับแล้วก็ เอาไม้ฟ้ามายิง นี่ดูเต็มๆก็จะประมาณนี้นะครับเป็นบ้านน้อยๆหลังหนึ่งแล้วจะก่อขึ้นมานะ ตรงนี้ก็ด้านข้างครับผม กับตัวบ้าน เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วทุกคนเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ข้างหลังติดทางริมเรียบร้อยแล้วครับ ระยะใส่เวลากับประมาณ2 มื้อครับผม ติดช่วงฝนตกเนี่ยก็บ่แล้ว ตอนสำหรับมื้อนี้ฟ้ามันเปิดครับ เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใหญ่โตมโหฬารเลยตอนแรกว่าจะเห็นน้อยๆแต่ว่าเหล็กมันยาว สร้างเพิ่นเลยบอกว่าโอ้งั้นก็จัดใหญ่จัดเต็มไปเลยครับ โอ้ใหญ่เติบใจแห้งอยู่เลยเนาะ นี่ครับไปให้เมียนั่งเล่นครับ อันนี้เป็นไก่หญ้าเก่า ทำนี่ละ กันนะ ไป นี่มุมรวมๆโอ้ ใหญ่โตวิลีทุกคน นี่ละ เราจะมาขายไก่ย่างเลยนะครับเดี๋ยวมารอดูตัวขายไก่ย่างกันเนาะ ก่อนปิดคลิปเจอกัน สำหรับ ห้านที่ไอ้โจเฮ็ดไว้ครับผมคือเฮ็ดไว้พักไงแล้วครับแต่ว่าพอจะได้อัพคลิปให้เบิ่งตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ขายของแล้ว จัดความขายของตรงนี้นะครับ ในมุมตรงนี้เนาะ โอ้ ยายสินเฮ็ดหยังเนาะเบิ่งยายสินกำลังต้มหยังบุ เฮ็ดหยังแม่
แกงปลา
โอ้แกงปลาใส่หยังนี่ปลา ปีกล้วยบ่
ปีกล้วย
แกงปลาดุกใส่ปีกล้วยครับ จังไดก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับนี่ก็เป็นห้างไว้สำหรับขายของของเฮาเลยแต่ผู้ใดผ่านไปผ่านมาบ้านทางวังก็สามารถแวะเข้ามาดูมารับชมแล้วก็มาซื้อมาซิมได้ครับผมครับ ไอ้ joe channel นะครับเป็นเมนูส้มตำไก่ย่างบ้านนอกของเฮาเนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย